ทุกๆคนรู้ไหมคะว่าก่อนที่จะมี The Little Mermaid ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ที่ casting ออกมาไม่ตรงปก แล้วก็ปรับบทในส่วนที่ไม่ควรจะปรับ จนภาพยนตร์เนี่ย ออกมาขาดอรรถรสนะคะ แบบขาดขาดเกินเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนหน้านั้นเนี่ย มีภาพยนตร์ Live Action นะคะ ที่ดัดแปลงมาจากแอนิเมชันเรื่องหนึ่งค่ะ ที่เคยมีความขาดขาดเกินเกินแบบนี้มาก่อนค่ะ นั่นก็คือ MULAN ในปี สองพันยี่สิบ นั่นเอง สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel PEEPO Plus ซึ่งภาพยนตร์ MULAN นะคะก็จัดได้ว่าเป็นกระแสฮือฮาตั้งแต่แรกเลยค่ะ ที่ดิสนีย์เนี่ยประกาศว่าจะทำ live action นะคะ ด้วยความที่นักแสดงที่ได้มารับบทต่างๆ ในภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ย ต่างเป็นนักแสดงที่มากฝีมือและก็มากชื่อเสียงค่ะ เรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมนักแสดงเบอร์ต้นๆของจีนเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลิวอี้เฟย ดอนนี่เยนนะคะ แล้วก็นักแสดงมากมายหลากหลายคนเลยล่ะค่ะ ได้มารับบทต่างๆในภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ นอกจาก casting ดีๆ ที่ตรงปกตรงบทประพันธ์แล้วเนี่ย ด้านองค์ประกอบอะไรต่างๆ เนี่ยก็ไม่น้อยหน้าใครอยู่แล้วค่ะ ด้วยความที่เป็นค่ายยักษ์ใหญ่เนาะ ซี จี องค์ประกอบฉากเอยใดเนี่ยมันก็ต้องยิ่งใหญ่สมกับเป็นดิสนีย์อยู่แล้วถูกไหมคะ แต่ทุกๆคนรู้ไหมคะว่าในส่วนของการตัดปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างในเรื่องเนี่ยทำให้ภาพยนตร์ที่ควรที่จะ perfect เนี่ยกลับกลายเป็นขาดขาดเกินเกินเรื่อยๆเอื่อยๆไปซะได้ แล้วจะมีอะไรบ้าง ปีโป้มีมาให้ทุกๆคนฟังถึง สิบ ข้อเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่าค่ะว่าภาพยนตร์ MULAN เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนอะไรจนทำให้ภาพยนตร์เนี่ยขาดเสน่ห์และขาดอรรถรสบ้าง ตามมาฟังกันเลยค่ะ ใครกันที่มองจ้องมา อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่า MULAN Live Action คือหนึ่งในภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากเรื่องจริง แต่อิงจากแอนิเมชันที่ดิสนีย์สร้างขึ้นมา โดยการดำเนินเรื่องและองค์ประกอบต่างๆ ก็ยังคงเป็นแบบแอนิเมชันมีเพียงรายละเอียดยิบย่อยเท่านั้นที่ถูกตัดออกไป แต่ทว่ารายละเอียดยิบย่อยที่ถูกตัดออกไปนั้น คือเสน่ห์ของ MULAN เวอร์ชันดิสนีย์เลยก็ว่าได้ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องบุกเบิกการฉีกต้นฉบับของตัวเอง แต่พยายามที่จะคงไว้ซึ่งเส้นเรื่องเดิม ที่ไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่ และอะไรดีๆที่ถูกตัดออกจาก MULAN บ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ หนึ่ง เพลง Soundtrack ทั้งหมดที่ถูกตัดออก เป็นหนึ่งในสิ่งที่เสียดายสุดๆแล้วนะคะ ที่ภาพยนตร์ Live Action ของดิสนีย์เนี่ยตัดสินใจจะตัดออกไปนะคะ เพียงเพราะว่าอยากให้มันเกิดความสมจริงในภาพยนตร์มากขึ้น เพลงทั้งหมดนะคะจึงถูกตัดออกไป และเอามาทำเป็นเพียง Soundtrack ในบางช่วงเท่านั้น แต่ผลลัพธ์เนี่ยกลับออกมาในทางกลับกัน เพราะถึงแม้ว่าจะตัดเพลงออกไป ภาพยนตร์เนี่ยก็ไม่ได้สมจริงขึ้นเลยสักนิดหนำซ้ำยังทำให้ภาพยนตร์นั้นขาดเสน่ห์และความเป็นตัวเองไปมาก คือแอนิเมชันของดิสนีย์เนี่ยมันดังได้ก็เพราะว่าเพลงเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญและเป็นส่วนหนึ่งของแอนิเมชันเลยนะ น่าเสียดายจริงๆนะคะที่เขาตัดเพลงเพราะๆเหล่านี้ออกไป ไม่ว่าจะเป็น Reflection
จะมีไหมวันได้เห็นเงา
หรือเพลงบิวของเหล่ากองทัพอย่าง I'll Make a Man Out of You ซึ่งปีโป้นี่ชอบมากเลยล่ะค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหลายเพลงเลยนะคะที่ติดหูมากๆ และถูกตัดออกไปทั้งหมดเลย สอง ตัวละครอย่างมูชู ถูกเปลี่ยนจากมังกรกลายเป็นฟีนิกซ์แถมยังโดนลดบท เจ้าหญิงดิสนีย์และสัตว์คู่ใจเป็นของคู่กันมาตั้งแต่ไหนแต่ไร แต่ทว่าเพราะอยากได้ความสมจริงเอาใจพี่จีน จึงตัดมังกรออกไป และให้เหตุผลว่ามังกรเนี่ยคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวจีนเคารพและนับถือ แต่ดิสนีย์เนี่ยดันเอามันมาทำเป็นตัวละครที่ตลกโปกฮาซะอย่างนั้น ชาวจีนเนี่ยจึงไม่พอใจกับเวอร์ชันแอนิเมชันของ MULAN ของดิสนีย์มากๆเลยล่ะค่ะ ในเวอร์ชันคนแสดงดิสนีย์จึงเลือกที่จะตัดบทเพื่อนซี้อย่างมูชูออกไป แต่เขาเนี่ยก็ยังมีความปราณีอยู่นะ เพราะว่าเขาเนี่ยเปลี่ยนบริบทของมูชูนะคะ จากมังกรกลายมาเป็นฟีนิกซ์แถมยังเป็นฟีนิกซ์ตัวเมียด้วยนะ และฟีนิกซ์เนี่ยยังสื่อถึงความเป็นตัวแทนของผู้หญิงอีกด้วย แต่จะว่าปราณีก็ไม่ใช่ซะทีเดียวหรอกค่ะ เพราะไอ้เจ้าฟีนิกซ์มูชูเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ นอกจากบินโฉบไปโฉบมานำทางให้ MULAN เพียงเท่านั้น และ MULAN เนี่ยก็เห็นมันเพียงแค่คนเดียวด้วยนะ อ่า feel แบบคุยกับพวกแม่สื่อเวอร์เวิน สาม ตัวละครคุณย่าที่คอยให้ท้าย MULAN ถูกตัดออกไป อีกหนึ่งภาพจำของ MULAN เลยเนี่ยก็คือการที่มีคุณย่านะคะ คอยให้กำลังใจหลานสม่ำเสมอ คอยพร่ำสอน และเป็นที่พักใจให้กับเจ้าหล่อนเสมอในยามที่ทะเลาะกับพ่อแม่ ไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดของการตัดตัวละครนี้ออกนะคะ แต่บริบทของตัวละครนี้นะคะ ก็ถูกแทนที่ด้วยตัวละครน้องสาวของ MULAN นะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่าตัวละครน้องสาวของ MULAN เนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ไม่ได้ส่งผลต่อเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่ แต่การมีคุณย่าเนี่ยมันทำให้ Impact ต่อเนื้อเรื่องมากกว่าจริงๆ สี่ พระเอกอย่างแม่ทัพช้าง ถูกหั่นออกเป็นสอง character เท่าที่จำได้ตอนตามข่าวเรื่องนี้นะคะ ตัวละครแม่ทัพช้างเนี่ยถูกตัดออกและเปลี่ยนบริบทใหม่ เนื่องจากในแอนิเมชันดูเหมือนจะส่งเสริมเรื่องรักร่วมเพศมากเกินไป เพราะตัวละครช้างที่เป็นพระเอกเนี่ยมีความรู้สึกดีๆให้กับ MULAN ตั้งแต่เขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า MULAN เนี่ยเป็นผู้หญิง และอีกอย่างความเป็นแม่ทัพกับลูกน้องในทัพอะนะมันก็เลยดูไม่งามนักสักเท่าไหร่ ตัวละครช้างจึงถูกหั่นออกเป็นสอง character ไปเลยจบๆ โดยในเรื่องเนี่ยจะมีตัวละครใหม่นะคะที่ชื่อเฉินฮงฮุยที่มาแทน part พระเอกของแม่ทัพช้างนะคะ และในเรื่องเนี่ยเขาก็จะเป็นทหารคู่ปรับกับ MULAN นั่นเอง อ่า ซึ่งเหมือนช้างกับ MULAN ในตอนแรกๆเลยทีเดียว ส่วนใน part ของแม่ทัพนั้นถูกสร้างเป็นตัวละครใหม่เช่นกันค่ะ โดยตัวละครใหม่นะคะ ชื่อว่าแม่ทัพถัง ที่รับบทโดยดอนนี่เยนนั่นเอง ซึ่งแม่ทัพถังนะคะก็จะมีบริบทเดียวกันกับแม่ทัพชางตอนเป็นแม่ทัพเลยค่ะอ่าที่จะมาเป็นผู้คุมทัพนะคะเป็นผู้นำต่างๆเนาะและก็เห็นความสามารถเชื่อมือเชื่อใจในตัวMULANนะคะ จุดนี้ก็ไม่ได้น่าเสียดายหรือทำให้ขาดเสน่ห์อะไรนะคะ มันได้อารมณ์ไปอีกแบบค่ะจัดว่ายังดีอยู่นะ แต่จะว่าไปแล้วเนี่ยก็คิดถึงตาแม่ทัพชางเหมือนกันเนาะ คิดถึงความปากร้ายแต่ใจดี แล้วก็ความแอบเป็นห่วงเป็นใยที่มีให้กับMULANของแม่ทัพชางจริงๆนะคะ ซึ่งตัวละครชางนะคะ เป็นตัวละครที่สื่อเป็นนัยๆเลยว่าตัวละครนี้เนี่ยเป็น แอล จี บี ที อย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าประเด็นที่เขาเนี่ยหลงรักMULANในคราบของผิงนั่นเอง ห้า สามแกลออย่างหลิง เหยา เฉียนโป ถูกลดความสำคัญลงอีกหนึ่งสีสันและ iconic ของเรื่องเลยก็คือสามสหายที่เป็นคู่ปรับกับMULANในตอนแรก ถูกลดบทลงให้เป็นเพียงเพื่อนร่วมทัพเท่านั้น นับว่าน่าเสียดายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าในแอนิเมชันเนี่ยสามตัวละครนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างมีความสำคัญ แล้วก็ขับเคลื่อนเนื้อเรื่องได้ดีมากๆ เด่นไม่แพ้ตัวหลักเลยทีเดียว เราจะได้เห็นฉากความเป็นเพื่อนที่สามแกลอเนี่ยหยิบยื่นให้MULAN แล้วก็ฉากบู๊ที่ดุเดือดมากๆ ชอบสุดเลยก็ไอฉากแต่งหญิงไปเผด็จศึกนี่แหละ น่ารักสุดๆไปเลย หก ความพยายามของMULAN ในแอนิเมชันเนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะคะว่าMULANเนี่ยไม่ได้มีความรู้พื้นฐานการต่อสู้อะไรใดๆเลย มีเพียงแค่ใจที่มุ่งมั่นจะทำเพื่อพ่อ แต่ในเวอร์ชันคนแสดงเนี่ยจะแสดงให้เราเห็นตั้งแต่เด็กเลยนะคะว่าMULANเนี่ยมีพรสวรรค์ติดตัวมาตั้งแต่เกิดค่ะ เหมือนเกิดมาเพื่อเป็นนักรบเลยทีเดียว ซึ่งการปรับจุดนี้เนี่ยมันก็สมเหตุสมผลดีนะกับผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่จะเข้าไปอยู่ในค่ายผู้ชายอะแต่ทว่ามันกลับขาดอรรถรสในส่วนของการที่จะทำให้เราเห็นวิวัฒนาการของตัวละครนะคะในแอนิเมชันเนี่ยเราจะได้ลุ้นแล้วก็เอาใจช่วยนะคะว่าMULANเนี่ยจะเป็นยังไงคือเป็นผู้หญิงคนเดียวแล้วจะไปสู้อะไรผู้ชายได้ แต่ด้วยความมุ่งมั่นอะไรต่างๆ เธอก็เอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่ในเวอร์ชันคนแสดงเนี่ยเราไม่ได้เห็นความพยายามถึงจุดนั้นเท่าไหร่ เราเห็นแต่การที่เธอเนี่ยพยายามที่จะปกปิดตัวตนเอาไว้ซะมากกว่าอ่า เหมือนอย่างที่ภาพยนตร์เนี่ยพยายามจะสื่อให้เราเห็นว่าเธอพยายามที่จะปกปิดตัวตนทำให้เธอเนี่ยทำอะไรไม่สำเร็จ แต่ในตอนที่เธอเนี่ยเปิดเผยตัวตนแล้วว่าเธอเนี่ยเป็นอะไร เป็นใครทำให้เธอเนี่ยสามารถสู้ได้อย่างเต็มร้อยแล้วก็ชนะศึกได้อย่างง่ายดายนั่นเองค่ะ เจ็ด ฉากต่อสู้ในตอนท้ายเรื่อง ในตอนที่MULANนั้นได้ต่อสู้กับชานหยูเพื่อปกป้องฮองเต้ ในแอนิเมชันนั้นเธอได้ต่อสู้ต่อหน้าประชาชนชาวจีนกว่าพันคน ทุกคนเนี่ยต่างเป็นพยานให้กับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แต่ว่าใน live action นั้นMULANต่อสู้เพียงลำพังต่อหน้าฮ่องเต้เพียงคนเดียวเท่านั้น และมีแต่ฮ่องเต้เท่านั้นที่รู้ว่าอะไรจริงไม่จริง จุดนี้เนี่ยมันถูกเล่าเชื่อมโยงไปยังเรื่องเล่า dark ๆของMULANเลยนะคะที่เล่ากันว่าแท้จริงแล้วตอนจบของMULANในชีวิตจริงเนี่ยเธอได้กลายไปเป็นนางบำเรอของฮ่องเต้นะคะ แทนที่จะถูกเชิดชูให้เป็นทหารองครักษ์ แปด ฉากตัดผมของ MULAN ย้อนกลับไปที่ต้นเรื่องก่อนที่ MULAN นั้นจะตัดสินใจออกรบ ในแอนิเมชันเนี่ยเธอได้เอาดาบของพ่อเธอนะคะมาหั่นผมยาวสลวยสวยเก๋ของตัวเองเพื่อให้เข้าพวกกับผู้ชายในค่ายทหารได้แต่ในเวอร์ชันคนแสดงเนี่ยก็ไว้ผมยาวฉ่ำแบบนั้นไปเลยสิคะแค่รวบรวบม้วนๆพอถึงเวลาก็ปล่อยผมออกมาแบบสลวยสวยเก๋เวอร์ เก้า จิ้งหรีดนำโชคที่ถูกตัดออกและถึงแม้ว่าเจ้าจิ้งหรีดในแอนิเมชันนั้นจะมีบทบาทที่น่าจดจำแต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าไม่ได้มีความสำคัญกับเส้นเรื่องมากนักเพราะงั้นการจะตัดออกเนี่ยก็คงไม่ใช่ปัญหาอะไรแต่ในภาพยนตร์ live action เนี่ยได้มีการใส่ Easter egg ส่วนนี้เข้าไปนะคะก็มีตัวละครในกองพลทหารนะคะที่ชื่อว่าจิ้งหรีดมาแทนค่ะ
ข้าชื่อจิ้งหรีด แม่เล่าให้ข้าฟังว่าข้าเกิดในคืนพระจันทร์เต็มดวง แม่ข้าจึงบอกว่าข้าเป็นคนนำโชคมาให้
เรียกได้ว่าเป็น Easter egg ที่ใส่มาให้แฟนๆ MULAN เนี่ยได้ยิ้มกริ่มกันประมาณนึงเลยล่ะค่ะเพราะตัวละครในจิ้งหรีดเนี่ยน่ารักมาก สิบ ตัวร้ายอย่างชานหยูนั้นถูกตัดออกไปและถูกแทนที่ด้วยตัวละครใหม่อย่างบอรี่คานแถมนกคู่ใจนั้นยังถูกปรับบทให้เป็นแม่มดที่จำแลงกายได้ใน live action นะคะจะไม่มีชานหยูจากกองทัพฮั่นแต่ตัวละครนี้เนี่ยจะถูกแทนที่ด้วยตัวละครใหม่ที่ชื่อบอรี่คานเขาเนี่ยเป็นหัวหน้านักรบนะคะและต้องการจะแก้แค้นให้พ่อของเขาที่ตายไปเพราะฮ่องเต้นั่นเองและจะมีการร่วมมือกับอีกหนึ่งตัวละครใหม่ก็คือเจ้านกตัวนั้นนะคะที่ถูกปรับให้มาเป็นแม่มดเธอเนี่ยจำแลงกายเป็นนกได้แล้วก็เปลี่ยนเป็นคนได้นะคะเธอมีชื่อว่าเซียนเหลียงตรงนี้ก็รู้สึกว่าปรับได้สมเหตุสมผลดีค่ะกับบ้านเมืองในตอนนั้นที่ไม่ยอมรับผู้หญิงที่เก่งเกินหน้าชายจึงทำให้เซียนเหลียงนั้นเดินทางผิดๆทั้งหมดนะคะก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ยืนยันได้ว่าทำไม MULAN เวอร์ชัน live action นั้นถึงกระแสไม่ค่อยดีและรายได้เนี่ยไม่เข้าเป้าทั้งที่ casting แทบทุกตัวละครเนี่ยดีมากๆแล้วก็การลงทุนฉาก ซี จี ต่างๆเอ่ยใดมันตระการตามากๆนะแต่ตัวภาพยนตร์เนี่ยมันกลับจืดแบบจืดจืดมากๆเลยทีเดียว
จบไปแล้วนะคะสำหรับส่วนที่พี่โป้นำมาเสนอนะคะว่าอะไรที่ถูกตัดและปรับจนทำให้บทเนี่ยมันดูขาดขาดเกินเกินๆบ้าง ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างเนี่ยทุกคนคิดเห็นเหมือนพี่โป้ไหมแล้วก็ใครทันกระแสดราม่าช่วงนั้นบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ นอกจากคอมเมนต์พูดคุยแล้วเนี่ยยังสามารถคอมเมนต์เข้ามาขอคอนเทนต์ต่างๆได้นะว่าอยากให้พี่โป้เนี่ยหยิบเรื่องอะไรมาพูดมาคุยมารีวิวอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เอาไว้ดูคลิปใหม่ๆจาก PEEPO Plus กันนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะทั้งหมดนี้เลยค่ะเป็นคอนเทนต์ต่างๆที่ Peepo เคยทำมานะคะ เลือกจิ้มชมตามอัธยาศัย และหวังว่าจะมีบางคลิปที่ทำให้ทุกๆคนชอบได้นะคะ และเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย